เอาไว้ให้อาหารสัตว์
ครับนี่เป็นโรงสีขนาดหิน18นิ้วนะครับ พามาเบิ่งโรงสีกันได้ครับเด้อ เครื่องนี้ตั้งอยู่อำเภอด่านช้างนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หิน18นิ้วนะครับสีรอบเดียวนะครับ แต่ตอนนี้กำลังติดตั้งกันนะครับ ติดตั้งเสร็จเราก็จะทดลองเครื่องนะครับ ตอนนี้พามาเบิ่งคร่าวๆนะครับ
ก่อนฝนบ่ได้ ต้องเฮ็ดหลังฝน
ราคาตอนนี้อยู่ที่45,000อยู่นะครับ
ดินเขาหลาย
แต่ว่าถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ
ฝนที่ดิน
มอเตอร์ของเราเป็นมิตซูนะครับ
ขึ้นมาเนี่ย
ใช้มอเตอร์3แรงนะครับ
เต็มบ่ได้ดิอุ่นแล้วครับสุดเลยร้อน เพิ่งเขาอุ่นเลย
เดี๋ยวจักหน่อยก็ติดตั้งเสร็จก็สิได้ทดลองเครื่องนะครับ เดินเครื่องแนะนำวิธีการใช้งานให้ลูกค้าได้ เข้าใจนะครับ
สายไฟขึ้นหน่อย
เดี๋ยวสายไฟหน่อยให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่
แห้งเลยก็ความชื้นอยู่
เดี๋ยวตอนนี้เราพอลองได้ลองไปก่อน
นะ แบบนี้ชอบแบบนี้